สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวัน แรกที่เราจะไปเที่ยวคนเดียว
ตอนนี้ก็คือคุณลุงเขามาถามให้นะคะ ว่ารถตู้ไปตรงไหน คือเราก็ไม่รู้กันทั้งคู่เลยนะคะ
ในบูไม่มีรถคันไหนเข้านะบอกก่อน
เอ้ย อ๋ออ๋อไม่
คือวันนี้ก็เป็นครั้งแรกในการที่จะไปเที่ยว คนเดียวนะคะ อันดับตั้งกล้อง <laughs> โอเค ตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่ที่เที่ยวนะ เราอยู่ที่ห้อง เรากำลังที่จะเตรียมของนะคะ ซึ่งเราไปแค่1คืน2วันนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตในรอบ 27 ปีเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมไปเนี่ย การไปเที่ยวคนเดียวควรที่จะเตรียมตัวอะไรไปบ้าง อันดับแรกนะคะ ก็ควรที่จะตื่นมาแล้วก็ตรวจ ATK นะคะ หรือว่าตรวจโควิดก่อนเลยค่ะ ว่าเราขีดเดียวนะคะ เราปลอดภัย จะมาเตรียมพวกยานะคะ ยาที่เป็นยาสามัญประจำบ้าน พารา แล้วก็มียาพ่นคามิลโลซานนะคะ ตัวนี้ เพื่อเวลาเราระคายคอหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไว้พ่นยาหมองนะคะ เราต้องไปเตรียม เสื้อผ้า งั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำ ก่อนดีกว่านะคะ
ตอนนี้ก็คือคุณลุงเขามาถามให้นะคะ ว่ารถตู้ไปตรงไหน คือเราก็ไม่รู้กันทั้งคู่เลยนะคะ
ผ่านบางแสนไหมคะ เออมอบูรพาปะโอเค โอเค อันนี้พี่เขาไปลงมอบูรพาในบูเลยปะเอ้ย
ในบูไม่มีรถคันไหนเข้านะบอกก่อน
อ๋ออ๋อไม่พี่จะจอดตรงไหนอะอ๋อก็ได้
ใกล้มอบูเหรอ
ใช่ ตลาด
มันก็ต้องลงหนองมนใช่ไหม
เออเออเออหนองมนหนองมนเออ
นั่งหนองมนแล้วนั่งสองแถวกลับมาแค่นั้นแหละ
มันไม่ไกลกันใช่ไหมคะเห็นเขาบอกว่ามันอยู่ตรงข้ามกัน
ไม่ไกลกันครับ ใช่ไม่ไกลครับ
โอเคงั้นพี่จอดหนูหนองมนนะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
บางครั้งการได้อยู่คนเดียวก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้น ได้รู้หัวใจตัวเอง ได้ถามตัวเอง ได้รู้ว่าการใช้ชีวิตคนเดียวมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด การเดินทางคนเดียวครั้งแรกสำหรับเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
ไปมอบูรพาเท่าไหร่อะคะพี่
อ๋อบุรพาเข้าข้างในป่ะครับ
ใช่ มันเปิดปะพิพิธภัณฑ์
โอ้อ๋อพิพิธภัณฑ์เจ๊พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
เท่าไหร่อะคะ
เจ๊เท่าไหร่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ30 บาทครับ
เข้าทางนี้เลยใช่ไหม
จุดหมายปลายทางสำหรับทริปวันนี้ก็คือบางแสน เราเชื่อว่าการไปเที่ยวเป็นวิธีฮีลใจที่ดีมากๆอีกวิธีหนึ่ง และเสียงคลื่นทะเลก็น่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากได้ยินมากที่สุดในครั้งนี้ มาถึงแล้วพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ม.บูรพา เราอ่านรีวิวมาสวยมาก เลยต้องแวะมาชมสักหน่อย โอ้โห จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เอาจริงๆ เราไม่เคยเห็นอะไรที่สวยมากขนาดนี้ เราแอบตกหลุมรักสัตว์ทะเลไปเลย มันเพลินมากๆ สวยมากๆ มันทำให้เรารู้สึกไม่อยากออกจากตรงนี้ไปเลย จะว่าไปนอกจากอวกาศแล้ว ก็มีสิ่งนั้นแหละที่ทำให้เราตื่นเต้นเป็นบ้าเลย การได้เดินทางคนเดียวมันก็เพลินไปอีกแบบนะ สมองตอนนี้บอกตรงๆ มันโล่งสุดๆไปเลย ได้แต่มองแล้วก็ยิ้มตามปลา แล้วก็คิดได้ว่าเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับพวกมัน พวกมันคงมองเราแล้วก็สงสัยเหมือนที่เรามองพวกมันแน่ๆเลย <laughs> นอกจากได้เห็นพวกปลาทะเลแล้ว ก็ได้เห็นคู่รัก มิตรภาพ ครอบครัว ที่เขาพากันมาเที่ยว คงมีแต่เราสินะ ที่มาเที่ยวคนเดียว เอาล่ะ เริ่มหิวแล้ว นั่งพักสักหน่อย นั่นไง ร้านส้มตำหน้ามอ น่ากินมากเลย ลองสักหน่อยดีกว่า ใครมาแถวนี้ต้องแวะมาลองกันหน่อยนะคะ นี่เป็นการนั่งกินส้มตำครั้งแรกคนเดียว ก็ชิลดีนะ รสชาติก็อร่อยดีแฮะ แต่ยังว่าแหละ กินคนเดียวเราก็คงกินไม่หมดนะสิ แต่ห่อกลับไปกินที่ห้องพักละกัน
เราก็ห่อกลับมากินด้วยนะคะ
มารีน่าโรงแรมมารีน่าอยู่แถวหาดวอนนู่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ เท่าไหร่คะ
30 บาท
ค่ะ
อาหารเช้าแบ่งออกเป็น2รอบนะครับ รอบแรก7:30ถึง9โมงรอบที่2 9โมงถึง10โมงลูกค้าเลือกเป็นรอบไหนดีครับ
รอบเช้า7 โมง
7:30ถึง9โมงนะครับพรุ่งนี้เช้าลูกค้าต้องลงมารับที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รับประทานที่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวตอนเช้ามีบาร์น้ำบาร์ขนมบาร์เครื่องดื่มให้ครับ หลังเที่ยงคืนประตูด้านหน้าของโรงแรมปิดไม่มีพนักงานอยู่เข้าออกเนี่ยต้องใช้ตัวคีย์การ์ดตัวนี้เท่านั้นนะครับ ในนี้จะมีเบอร์โทรฉุกเฉินหลังตอนเที่ยงคืนกับรหัส Wi-Fi ครับ อาหารสดอาหารทะเลอาหารที่มีกลิ่นแรงรสแรงไม่อนุญาตให้รับประทานในห้องพักนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ได้นำรถมานะครับ ดาดฟ้าอยู่ที่ชั้น 6 ถ้าเกิดลูกค้าซื้ออาหารมาสามารถนำขึ้นไปรับประทานที่ดาดฟ้าชั้น 6 ได้ปกติเลย
ได้ค่ะ
ก่อนขึ้นห้องให้ลูกค้าใส่รองเท้าตามหมายเลขล็อกเกอร์ทุกครั้งครับเช็คอินเรียบร้อย
ค่ะ
ห้องของเรานะคะ โอ้ เข้ามาถึงแล้วนะคะ สภาพ ว้าว โอเค ปิดห้องก่อน มันดีมาก เหนื่อยจัง หายเหนื่อยเลยทุกคน มันดีมากเลยอ่ะ เฮ้ งั้นเดี๋ยววันนี้ เราก็จะมานั่งคุยกันนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวที่พักแล้วก็รีวิวการเดินทางครั้งนี้ของเรานะคะสำหรับการเที่ยวคนเดียวครั้งแรกในชีวิต คือคำว่านั่งโง่ๆริมทะเลก็คงจะเป็นแบบนี้สินะ
ริมทะเล ผ่านหน้าต่างมองไปยันทะเล
ขอเช็คงานแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ไหน ฉันก็ต้องทำงาน มันคือชีวิต ถ้าไม่ทำงานก็จะไม่มีตังค์ ไปเที่ยว เฮ้ย หลังจากที่เรามาเที่ยวคนเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าข้อเสียของการเที่ยวคนเดียวมันก็คือ ไม่มีคนถ่ายรูปให้อ่ะ อันนี้เป็นดาดฟ้าของที่พักนะ เฮ้ย สวยจริง
เอาจริงๆวันนี้ก็เหมือนทุกๆวันของเราแหละ แต่เหมือนเปลี่ยนบรรยากาศการกิน เปลี่ยนบรรยากาศการนั่งทำงาน เปลี่ยนห้องน้ำ เปลี่ยนห้องนอน อารมณ์ของเราก็เปลี่ยนไปเหมือนกันแฮะ วันนี้เราช่วยเหลือตัวเองในหลายๆเรื่อง เรากล้าหาญมากๆ เราเอาชนะความกลัวได้ขั้นหนึ่งแล้ว บรรยากาศตอนเช้านะคะ ก็ ท้องฟ้าสวยมากเลย ก้อนเมฆสวยเมื่อคืนฝนตกไปนะคะ บางครั้ง เราก็แอบยิ้มออกมาบ่อยมากๆเลยแหละ แล้วก็ แอบร้องไห้บ่อยอยู่เช่นกัน เอาจริงๆก็เหงามากๆเลยนะ ยิ่งกลางคืน ยิ่งโดดเดี่ยวเป็นบ้า ไล่โทรหาเพื่อนๆพี่ๆทั้งคืน <sighs> ครั้งแรกอะเนาะ ภาพเก่าๆมันก็ย้อนมาเยอะแยะมากมาย จะเข้มแข็งยังไงไหว ก็ถือซะว่ามาปลดปล่อยที่นี่ละกัน ได้เวลาอาหารเช้าแล้ว วันนี้เราก็มาคนเดียว แต่ว่าทางโรงแรมเขาก็ ให้เป็น2อย่างนะคะ เราก็เลยจัดไปเลย2เมนูนะคะ สำหรับใครที่มาพักที่นี่นะคะ จะบอกว่าอาหารและของกินที่นี่คือดีมาก เยอะมากๆเลย และสำหรับการเดินทางครั้งนี้นะคะ ค่าที่พักเป็นวันธรรมดานะคะ เต้ยจองมาในราคา 1,790 บาท วันพฤหัสศุกร์ และก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ในส่วนของค่ารถเฉลี่ยแล้วค่าเดินทางนะคะ รถตู้ตั้งแต่บางนานะคะ มาถึงที่นี่ก็ประมาณ 120 บาทประมาณนะคะ แล้วก็ต่อวินมาจากหนองมนมาถึงที่พักประมาณ 40 บาท สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวคนเดียวนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ สุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ทริปหน้าไปเที่ยวไหนก็เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปรีวิวอีกค่ะ
สำหรับทริปวันนี้ก็หมดไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ การเที่ยวคนเดียวครั้งแรกของเรา สนุกไหม ก็สนุกดีนะคะ ได้อะไรเยอะแยะเลย ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปหน้ามาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย